ไปเริ่มสามสองหนึ่ง
Exotic Queen
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Exotic Queen
เฮ้
<laughs>
นี่นี่เรามีชื่อภาษาไทย
อะไร
ราชินีสัตว์แปลก
ผมว่าชื่อภาษาอังกฤษดีแล้วแหละ
ที่เราใช้คำว่า Queen เนี่ยเพราะว่าผู้ดำเนินรายการของเรา
เออ เป็นผู้หญิงไง
ใช่
จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิง
มีสัตว์
เขาเป็นผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลในวงการ exotic นะ
อ่าใช่ถ้าใคร
อ่า
ที่ ชอบเลี้ยงสัตว์แปลกเนี่ยย่อมรู้จักกันดี
อ่าแน่นอนเลย โอเค แต่ว่ารายการนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นรายการที่อ่าเราจะเอาพวกเขามาทำกิจกรรมกัน
เพราะว่าลองดูแต่ละคนนี่
สวยดีนี่ สวยดี
บวมแปลกๆมา
โอ้โหพี่มินโหดว่ะ
เราให้เขาแนะนำก่อน
อ่าได้
ว่ามีใครบ้างนี่คนแรกเลย
ครับผม
เป็นเจ้าแม่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแมมมอล
มา
ทุกคนรู้จักกันดีตอนนี้รูปร่างอาจจะเหมือน prairie dog เล็กน้อย
ครับผมมา
อ่ะเบียร์ค่ะตอนนี้ก็ทำร้านคาเฟ่อยู่ค่ะ Little Zoo Cafe
เดี๋ยวนี้นี่โกรธโกรธใครป่ะเดี๋ยวโกรธโกรธใครป่ะเนี่ย
โกรธพี่เนี่ยแหละ
อ๋อโกรธฉันทำไมวะอ่าเชิญเชิญอีกทีอีกทีนึง
โอเคค่ะอาเบียร์ค่ะ Little Zoo Cafe นะคะคาเฟ่จิ้งจอกที่แรกในประเทศไทยอ่า
นี่ สุดยอดเลย
คาเฟ่
ใช่ค่ะ
คาเฟ่สุนัขจิ้งจอก
นี่
อ๋อ
อ๋อฮะ
อยู่ที่ไหนนะคือคาเฟ่อยู่ที่ไหนนะ
เมืองทองธานีค่ะ
เมืองทองธานี
ใช่
ที่เรานั่งกันอยู่นี่แหละนะฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะพี่
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Little Zoo Cafe
ลิตเติ้ลซูคาเฟ่
มาคนที่สองคนที่สองก็
ไปเลี้ยงมานั่งกันเพียบ อ่าเชิญ
อ๋อเคล่าแนบค่ะแห่งร้านไอโกโนกาค่ะเป็นร้านขายสัตว์แปลกที่มีครบครันทุกอย่างเลยค่ะ
จริงอันนี้เรื่องจริงผมเป็นลูกค้าอยู่นะฮะก็ไปซื้อไปซื้อไปอะไรกันบ่อยนะฮะเจอเจอเจอตั้งแต่ตัวตัวครึ่งหนึ่งของตอนเนี้ย
ค่ะ อ๋อโอเค
ฮะตอนนี้ก็เรียกว่าขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับโอเคเคล่าครับอ่ะต่อไป
ล่า ต่อไปนี่ดัมโบ้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลัมโบ้แม่แม่ลัมโบ้แม่ลัมโบ้
เฮ้ยดัมโบ้เป็นเด็กผู้ชายไม่เอาดัมโบ้
อ๋อ
เอาเอาเอาอะไรเอาอะไรแนะนำตัวหน่อย
ชบาแก้ว อ่า ค่ะชื่อฝนนะค ฝนพฤติภาศรีสนั่น
อ่า
อ๋อ
เรามีเรามีกิจการอะไรเขาไหมล่ะเนี่ยเขามี
อุ้ยมีมีมี
ทำอะไรบ้างเรา
อุ้ยจริงๆเป็นจริงๆถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์เยอะมากเลยนะตั้งแต่
อืม
ใช่นี่นี่เห็นตั้งแต่
เลี้ยงงูจระเข้
ตัวเล็ก
อุ้ยมันเล็ก
ใครใครเหมือนสัตว์เลี้ยงหรือว่าตัวเขา
ๆตัวเขา
อ๋อตัวเขาเออ
ตอนนี้ก็ยังเตี้ยเท่าเดิมแต่ขยายขึ้น
อ๋อ
มันออกมันออกทางนี้มากกว่าอ่า
มีการมีการเจริญเติบโต
นี่เป็นแบบลูกค้าชั้นดีของร้านเลยอ่ะ
เยอะนะ อ๋อใครๆก็ลูกค้าชั้นดีของร้านเธอบ้างวะเออ
ทุกคนนี่เห็นหน้าค่าตากันดี
แน่นอนเจอกันบ่อยโอเคนะฮะทั้งสามคนนี้ครับอย่างที่เห็นในสภาพปัจจุบันนะฮะ ในอดีตเขาเคยเขาเคยตัวเล็กกว่านี้
ใช่
นะฮะ
โอ้ยแต่ก่อนตอนนั้นเจอเบียร์เบียร์มาเอาชินชิล่ากับพี่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ใช่
น่ารักมาก
โอ้โห
จะจีบอยู่แล้ว
อย่าอย่าอย่า
จริงหรือเปล่า
อ้าว
แหมกล้า
แต่ดูตอนนี้เราปล่อยให้อยู่ในสภาพอย่างนี้ได้อย่างไร
เออนั่นดิมันมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ไงฮะ
เอาหลักๆเลยพี่ก็เปิดร้านนี้ก็ทั้งชิมทั้งลองสูตรทั้งอะไรอย่างเงี้ยอร่อยค่ะมากินนะได้ทุกอย่างเลย
แต่แต่เธอจะโทษว่าร้านเธอเนี่ยของอร่อยเยอะเค้กเยอะอาหารเยอะ
เฮ้ยพี่กว่าจะได้มาแต่ละสูตรกว่าจะได้มาแต่ละอย่างพี่วาฟเฟิลกว่าจะได้ทีมาหลายถังนะ
พี่เบียร์แต่แต่ว่า พี่อ้วนก่อนทำร้านนะ
อกหักแล้วก็เลย
เอาละเด็ก
ไอ้ที่ปกติเขาอกหักเขาผอมกันนะ
เออ
ไม่ไงก็อยากให้รู้ว่ากูมีความสุข
เออนั่นดิ อ๋อ อ่ะโอเคก็เรียกว่าไปชงไปชิมอะไรกันมาแหละได้ตัวขนาดนี้อ่ะเคล่าครับทำไมตัวขนาดนี้ครับ
อ่ะ
คือตอนข้ามาย้ายมาอยู่มหาลัยคือแค่อยู่หอติดเซเว่น
อ๋อ
นี่ของที่เซเว่นเลย
อันนี้โทษร้านอันนี้โทษร้านสะดวกซื้อดีมากเลย
ไม่ใช่คือคือหิวปุ๊บลงหิวปุ๊บลงหิวปุ๊บลงคือเมื่อก่อนคืออดไงคือตอนคือไปไหนไม่ได้ก็เลยโอ้ไม่
ครับ
คือเมื่อก่อนแถวบ้านไม่มีเซเว่น
กินก็ได้ ใช่ไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อเป็นอยู่กันดารกันดาร
ตอนนี้คือเดินปุ๊บเจอเลย
ว้าย
ก็เลย
ตื้อดืดตื้อดืดทั้งวัน
ใช่
ฮะ
เอาผลของโปรดของโปรด
เออเออ
เฮ้ย คุณฝนนะฝนนะเป็นคนไม่โทษไม่ชอบโทษอย่างอื่นนะไม่โทษความรักไม่โทษเรื่องแบบเซเว่นอะไรเงี้ยของฝนเนี่ย
โอ
เป็นคน้
ตะกะ
ไม่ใช่
<laughs> ก็ตรงไปแม่
ฝนเนี่ย ต่อไปเอาเอาฝนเนี่ยฝนเป็นคนกินง่ายนอนง่ายอยู่ง่ายวันก็เลยทำแค่กินกับนอนกินกับนอน
อ๋อคือเป็นคนว่างไม่มีอะไรจะทำว่างั้น
อ๋อ ด้วยอุปนิสัยด้วยอุปนิสัย
ไม่ไม่ด้วยด้วยเขาเรียกว่ากิจการทรงตัวโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมันถึง
นี่ ผมชอบหน้าเขาเวลาพูดถึงกิจการตัวเองมากนะ
เฮ้ยมันต้องพูดด้วย power
กิจการทรงตัวแบบนี้เลยเออ
มันต้องพูดด้วยมี power ไงใช่ไหมไม่ได้
ครับผมครับผมโอเคแต่เราเราไม่ได้เขาลดน้ำหนักเพียงลำพังแน่นอนนะฮะ
ใช่ เรามีตัวช่วยเรามีตัวช่วย
อ่าเรามีผู้ช่วยมาวันนี้นะครับอ่ะ
เดี๋ยวดูว่าเราจะจัดใครมาให้นี่
เอาเขาไม่ได้จัดเองเหรอ
ไม่ได้จัดไม่ได้จัด
อ๋อเหรอเอาใครก่อนคนแรกมา
เอา
คนแรกใครก่อน
เอาตัวช่วยเบียร์ก่อนเลยเอาเชิญ
อ้าวเชิญเลยครับผมมา
นี่
โอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
อ่ะ
เลิศกว่า
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมาก
เออ
รู้ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์มาก
ครับผม
เพิ่งเจออะไรมาก
ก็หัว
ก็ซูก็ซู
ก็ซู
ก็ซูก็ซู
ย้ายย้ายที่
ครับก็ซู
เหมาะสมมากเนื่องจากว่าโอ้ดูดูดูหุ่นซะก่อนนะฮะ
ใช่
เรียกว่า well built well built มากแล้ว
นี่คือสามคนนี้นี่คือโดนเวลาทำร้าย
ทีเด็ด นี่ไม่ใช่เวลาหรอกอาหารนี่แหละ
ไม่ใช่เวลา
ปากปากตัวเองทำร้าย
ปากตัวเองทำร้ายตัวเอง
นี่นี่ตีตีกันระดับไหน
นะฮะ
ระดับไหนพี่
เออ
กอดคอคุยนะ
เออใช่
โอ้ยถ้างั้นก็ผมก็ซีกับทุกคนอ่ะผมก็กอดคอ
คือถ้าถ้าสนิทกันกว่านี้ก็คือด่าบุพการีกันได้ ยังมีเส้นกั้นอยู่
อ๋อ เคยลองไหมเคยลองยัง
อย่า
อย่าอย่าเลย
เอาสักทีไหมล่ะ
ไม่ไม่ดีเลย
อย่าพึ่งเลย
ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
รอเฉื่อย
สนิท สนิทกันจนถึงขนาดว่าวันนี้หนูอยู่ในห้องนอนพี่เขาโดยที่พี่เขาไม่อยู่อ่ะ
โอ้โห
โอเคโอเค
มา ของเคล่านี่โปรสุดเลยเรื่องเขารู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับดูแลหุ่น
เหรอเขาหุ่นดีอ่ะคนนี้เขาหุ่นดีอ่ะ
ดูเองดูเอง
เฮ้ยโอเคขอเชิญเลยครับผู้ช่วยเคล่ามา
โอ้โห
เฮ้ยโอ้เฮ้ยหุ่นดีจริงหุ่นดีจริง
ดีใจไว้
เฮ้ยเดี๋ยวนะกล้องกล้องจับหน้ากล้องจับหน้า
เอาความจริงนะคะ
เอาความจริง
คือมีคนอื่นไหม
เอ้าไปเอาไปนั่งหลังก่อนไปนั่งหลังก่อนเชิญฮะเชิญฮะอันนี้แนะนำตัวนิดนึง
อันนี้คือ
มาอย่างนี้หนูบอกเลยนะไม่ไว้ใจแล้วหนูจะลดได้อะ
เอ้าทำไมอ่ะ
วิเคล่านี่เนื้อจิ้มชีสน่ากินมากต้องไปแล้วแค่เดี๋ยวพอนี่อาทิตย์หน้าบุฟเฟ่ซีฟู้ดนี่ไปอีกบุฟเฟ่แบบโอ้โหหาเรื่องกินอย่างเดียวอะ
อืม อันนี้คืออันนี้คือเรียกมาช่วย
ช่วยเพิ่ม
ตายเลยตายเลย
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ครับผม
สวัสดีค่ะซาร่าค่ะเป็นน้องสาวแท้ๆของเคล่า
โอ้โห แล้วดูจะรักกันดีมากด้วยนะฮะ
สุดท้าย
โอ้โห
ผู้หญิงเหมือนกัน
ผู้หญิงเหรอ
ใช่
เฮ้ยผู้หญิงใครอะไม่รู้จักใครเลยปกติรู้จักแต่ผู้ชายอะ
เชิญเลยเชิญเลย
เอาผู้ช่วยฝนมาครับเชิญครับเชิญครับมา ผู้ชายผู้หญิง เฮ้ย อย่างนี้นะเออเชิญครับเชิญฮะ
นี่อ่าแนะนำแนะน
แนะนำตัวสักนิดนึงฮะเป็นใครฮะ
กิฟครับ
กิฟครับกิฟเป็นใครครับ
เป็นเรื่อง
เฮ้ยเอาเอาเอาจริงๆดิเอาจริงๆดิ
เอาละครับ ช้างตกมัน
ำในสามคนนี่จะมาช่วยสามสาวของเรา
อันนี้ก็คือ
ในการดูแลหุ่น
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมถามเคล็ดลับนิดนึงแล้วกันพี่กิ๊ฟมีเคล็ดลับอะไรในการช่วยฝนลดน้ำหนักคิดว่า
มันต้องเริ่มจาก ห้ามกินก่อนนะ
อย่างนั้นเลยฮะห้ามกินเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่เพราะฝนฝนไม่ใช่คนที่กินเยอะครับ
เฮ้ย
แต่ฝนกินไม่หยุด
เหรอครับ
เฮ้ยฝนกินน้อยนะ
มือหนึ่ง
กินน้อยครับแต่กินไม่หยุดทั้งวัน
กินไม่หยุด
อยู่สวนจตุจักรก็
ไม่
อันนี้อันนี้น่ากลัวมากนะฮะ
ทะลุทั้งซอย
ไม่มี
แต่ล่าดีกว่าแต่ล่ามั่นใจว่าเคล่าจะชนะไหม
เออ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปคุณนะโทษนะฮะโทษนะฮะผมว่าเริ่มแข็งไหมฮะคู่นี้คู่นี้ปาออกไปเลยไหมฮะดูดูไม่รักกันเลยฮะทำไมไม่มั่นใจขนาดนั้นนะฮะ
ก็ ถ้าจะให้เคล่าลดได้เค แล้วก็เอาเงินให้ซาร่า
เพื่อ
เพราะว่า
ไม่มีตังค์ซื้อไงก็ทุกวันนี้ซาผอมได้เพราะแบบนี้แหละ
โอ้ คือเธอจะบอกว่าพี่สาวเธอก็เจียดเงินมาให้เธอกินข้าวเลย
ใช่
อ๋อกินเองหมดก็เลยผอมอ๋อ
พี่ก้อดีกว่าตัวเต็งเลย มีพี่ก้ออยู่
เนาะเนี่ยกินเยอะ กินเยอะเพราะแบบเมื่อกี้โทษอกหักใช่ไหม กินแบบเนี่ยนิสัยการกินคนเราอ้วนเขากินใช่ไหม
เออ
เริ่มต้นเลยถ้าไม่กินไม่อ้วนใช่ไหมนั่นแหละเทคนิคก็คือกินให้มันไม่อ้วน
พูดพูดแล้วผมรู้สึกชัดเจ็บๆยังไงไม่รู้อะ
คนเราแบบไม่ได้แบบนอนตื่นมาแล้วอ้วนอ่ะมันต้องกินเข้าไปใช่ไหม
เออ
ไม่กินข้าวไปกินแต่ขนม
อ๋อ
ก็นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เทปแรกของเรา
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีคลิปมาให้ชมกัน
เฮ้ยมีคลิปด้วย
ใช่ยังไม่มีใครได้ชมแน่นอน
มันเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรพี่
ดูด้วยกันเลยนะดูด้วยกันเลย
เราบอกไว้ก่อนเราเป็นรายการตัดนะ
เออ
อ่ารายการเกี่ยวกับสัตว์เพราะแต่เรา
เห็นแล้วนี่ก็สามเชือกแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้ราชินีเราเออแต่แต่ระหว่างที่คุณผู้ชมนะครับดูรายการเราอยู่นะฮะนอกจากจะได้ดูสาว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 ลดน้ำหนักแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีสัตว์แปลกสวยๆในเห่าอยู่เนี่ยสัตว์แปลกสวยๆนะฮะได้ดูกันแน่นอนเลยเต็มเต็มอิ่มจุใจแน่นอนนะครับโอเค
เรามาชมกัน
คลิปมาเลยเชิญครับ
ไปเริ่มสามสองหนึ่งอ่ะค่ะเอามาเลยอันนี้ร้าน Little Zoo Cafe ค่ะร้านเบียร์เองมากันเลยคาเฟ่จิ้งจอกที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยนะคะตามมาเลย วันนี้มีสัมภาษณ์อีกสองรายการเหนื่อยมาก ตั้งแต่เปิดร้านมาสองอาทิตย์นี้น้ำหนักลดไปแล้วนี่คือสภาพว่าลดแล้ว
คือแบบขึ้นเต็มกล้อง
ลักษณะจะมองตูดเลยนะ
อุ้ยนี่ยังเล็ก
เฮ้ยแต่ขาไม่ใหญ่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เข้ามาก็ต้องล้างมือก่อนนะจ๊ะเคียร่ากับฝนมาก็อย่าลืมล้างมือ
พยายามซูมหน้าเราตลอด
แล้วดูหุ่นลูกค้าดิ
ลูกค้าโอ้โหไม่น่ายืนเทียบขนาดนี้ผ่านเลย
มากันเลย
โอ้ย
ปิดประตูให้ด้วย โอเค ร้านก็ประมาณนี้เราจะมีขนมมีน้ำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์หน้าจะมีของคาวลงบ้างแล้วก็รอดูกันตามมาดู ไปเลย ทานไปค่ะสัตว์เปิดก็มีมี meerkat มี fennec fox
นี่เราเป็นห้องให้เข้าไปได้
ช้างด้วยช้างมีให้อาหารช้างด้วย
มีเมียเต็มเลยเมียอ้าว
เฮ้ย
อ้าวไม่ทะเลาะกันแล้วเหรอ
ถ้าไม่อยู่ในร้านไม่ทะเลาะกันตามนี้นะคะร้านแวะมาได้เวลาเปิดเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวค่ะวันจันทร์หยุดเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มครึ่งก็มาเจอกันได้ รีบมานะจ๊ะ
โอ้
แล้ว
โอเค
เดี๋ยวแม่ต้องมีคนคอย capture
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่
นี่ก็เป็นเท่าแก่เนี้ยแล้วเป็นเท่าแก่เนี้ยแล้วนะ
เคยมาหนหนึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ผู้หญิงหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ทำไมผมไม่
ใช่ใช่วันนั้นฝนมาอยู่
แบบไม่เก็บตัวมากจริง ลูกค้าไม่แต่คนหน้าตาดีๆก็อยู่แต่ในครัว
แล้วอย่างนี้แม่ค้าจะกล้าออกมาไหมเนี่ย น่าไหมล่ะเออโถ
เออออกมากดดันตัวเอง
อย่าร้องสิไม่เอาอย่าร้องไม่เอาเอ้ย
นั่นคือหน้าลูกค้าหน้าตาดีฮะ
ใช
อันนี้คือห่น้าเพื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พาเพื่อนอยู่ในครัวด้วย อยู่ด้วยกันค่ะ
เออเออโอเคนี่ก็คือร้านนะฮะร้านที่เรียกว่าสัตว์สัตว์แปลกเยอะสัตว์แปลกเยอะ เลยได้เล่น
Little Zoo Cafe
ได้เล่นแน่นอนนะฮะได้จับได้สัมผัสแน่นอนเลยนะ
ใช่
อ่ะโอเค
เคล่าดีกว่าฟาร์มงู
ค่ะอาทิตย์
ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เมียงู
ก็รู้จักกันดี
เมียงู
นะฮะเมียงูอ่ะไปดูชีวิตเธอกัน
อ่ะเราไปดูคลิปกัน
อาทิตย์ที่แล้วนี่หนูมีไงเออเขามาตรวจใบอนุญาตที่ฟาร์มงูหนู
อ๋อ จัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
นิ่งมาก
มีมีแอบ
ดูหน้าดูหน้า
มีแอบเดเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่เขาง่วงหรือเขาอะไรฮะเขาตื่นยังฮะเวลาเขามาทำงาน
นี่นี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
อันนี้ก็จะดูรหัสไมโครชิปของแต่ละตัวค่ะแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ว่าตัวไหนเลขอะไร
นั่นคือเครื่องสแกนไขมันใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่ไมโครชิปดิ ไขมันก็สแกนพุงมาสิ อ๋อใช่ไหมล่ะเออ
นี่เขาพยายามช้อนมุมอ้วนเราทุกมุมเลยนะ
เออ
อุ้ยไม่นะพี่อ้วนนะ
โอ้ยงูงูผอมเนอะแย่งงูกินมั้ยเนี่ยเรา
แต่เคล่า
มุมสูงมุมสูง
เออมันเขาเพิ่งเกิดงูเพิ่งเกิด
อ๋อเพิ่งเกิดอ๋อเพิ่งเกิดอ๋อ
งูลูกปีนี้
ซุปเปอร์ tiger
แต่งูสวยมากเลยอ่ะ
ทำไมของคนนี้ถ่ายมุมสูงแล้วของเรามันถ่ายมุม
ใช่
สวย
ช้อนตลอดเลยวะ
เอาตัวนี้ได้ไหมคะ
ต้องต้องช่วยเขานิดนึง
สวยมากเลยอ่ะ ซื้อกันในนี้เลยได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้
อ๋อนี่ไงใบอนุญาตใช่ไหม
บันทึกการตรวจสอบ ก็มีงูเหลือมหนึ่งร้อยสามสิบสองตัวงูหลามหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนะคะ
ฟาร์มของเคล่าเนี่ยงูสุดยอดมากเลย
ที่แล้ว
นี
ใช่ค่ะอันอันนี้คือปีนึง
คุณภาพ่
เอ๊ะพูดไปยิ้มไปเราเนี่ยฮะ
แจ้งได้สองรอบนะอันนี้แค่รอบแรกเท่านั้นนะคะที่ที่แจ้งไป
เหรอโอ้เจ้าหน้าที่เขาดูง่วงนะ
ใช่ ค่ะ
ดูง่วงนะเจ้าหน้าที่เขาทำงานเช้า
อุ้ยมันเยอะไงพี่เขาเหนื่อยเขากว่าจะเปิดดูครบ
ใช่ไหมเยอะ พอตัวที่ห้าสิบตาเริ่มเปิดตาเปิดมาแล้วอ่าโอเคนี่คือชีวิตของเธอนะฮะ
ใช่ค่ะ
อยู่กับงูโอเค
ก็เคล่าอยู่กับงูไปแล้วอ่าดูฝนดีกว่าอยู่
ฝนอยู่กับใครเดี๋ยวดูฝนอยู่กับใคร
อยู่ อ่าฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
เจ๊เข้ เจ๊เข้
นี่มันฟาร์มคอลลาเจนี่
เอ้ยคอลลาเจ โอ้โห
เจ้าแม่ฟาร์มคอลลาเจ
ไม่น่าอ้วนนะกินคอลลาเจทุกวัน
เออ
เออ
เฮ้ยแน่
นี่
โอ้ย
วันนี้มาให้อาหารจระเข้ ให้เป็น ลูกเจี๊ยบ แต่บ่อนี้พอเราถ่ายปุ๊บมันก็ไม่ขึ้นมากินกันเลย
อ๋ออยู่ในบ่อจระเข้
พี่จระเข้พี่เล็กไปเลยอ่ะวันหลังพี่อย่าไปนั่งเทียบตรงนั้น
เออ
ไม่ นี่มันจระเข้เล็ก
นะ
อ๋อที่จระเข้เล็ก
จระเข้เล็ก
เหลืองเหลืองนั่นอะไรเหลืองเหลืองนั่นอะไร
อ๋อ
นี่
เหลืองๆนี่คือลูกเจี๊ยบค่ะ
อ๋อ
ที่นั่งรอนี่รอ
เจี๊ยบเกลื่อนเลยเจี๊ยบเกลื่อนเลย
ลูกเจี๊ยบเกลือเลยคือคือเดินเดินไปปุ๊บมันตกใจมันก็เลย
นั่งรออะไรอ่ะ ฝนนั่งรออะไรอ่ะ
นั่งรอถ่ายคลิปไง
อ๋อนึกว่านั่งรอเล่นน้ำ
อุ้ยไม่
ฝนน่ารักมากเลยอ่ะเหมือน
จริงเหรอ
เออ
แบบเด็กสมบูรณ์
โอ๊ย ดูดิ
เดินบนกำแพงถ้ามีเพลงก็ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งน่ารักนะ
นี่
น่าเกลียดมากเลยทำไมยืนบูแอนกันอ่ะ
เออ ให้ดู
รองเท้าบูทจะถึงเข่าแล้ว
มาละ
ไม่ใช่มันเป็นบูธโซ่พี่เบ เราเดินมาตรงนี้นะคะ ให้บ่อนี้เขาได้ทานอาหารกัน
จระเข้มองอย่างทึ่งว่าโอ้โห
เดินไปนี่จระเข้นี่สะเทือน
ดูดิดูดิน้ำดูดูน้ำ
โอ้โห
น้ำน้ำเพื่อนเหมือนตอนจุฬาสิบ
เหรอ
อันนี้นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เด็ก
นี่เด็กพม่าที่ไหนวะเนี่ย
นี่มันจะลดความอ้วนสักที เมื่อกี้เอาไก่มาแช่ตู้เย็น แอบเห็น
โอ้ย
อยู่ทุกซอกทุกมุม
ในตู้ไก่ก็มีไอติมซ่อนอยู่
เฮ้ยอันนี้แอบตอนไหนเนี่ย
อะไรเนี่ย
อยากจะบอกว่าไม่พ้นคืนนะหรอก
เนี่ยครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ที่มา
มันจะไม่ตัวเท่านี้ได้ยังไงฮะโอ้ย ในที่ทำงานมันมีอาหารซ่อนอยู่
เออ พยายามหิวแบบบางครั้งมันทำงานเหนื่อยมันโหย
เดี๋ยวแฟนผมถามตา
นั่งนั่งเอาช้อนตักไก่เนี่ยเหรอ ใช้พลังงานเยอะไหม
เยอะเยอะ
เยอะใช่ไหม
นี่แบบ
ผมชอบท่าว่ะเยอะด้วย
งวงมันหนักไงงวงมันหนักใช่ไหมเวลาเอื้อมอย่างเงี้ยมันก็แบบ
แก้วแก้วหมานี่โลเลยนะ
โทษโทษนะฮะเราเราอยู่ทีมนี้เราอยู่ทีมนี้
โอ้ยพี่ก็
คนอื่นก็เวอร์วังหมดแล้วเนี่ยโอเค
นี่จะเห็นได้ว่านี่ทั้งสามสาวนี่ ทุกวันนี่อยู่กับสรรพสัตว์ทั้งนั้นเลย
แน่นอนเลยนะฮะไม่ไม่พ้นเลยจระเข้เอ่ยงูเอ่ยแล้วก็สัตว์น้อยใหญ่ที่ที่ร้านนี้นะฮะเยอะแยะมากมายเลย
เรามีคลิปต่อไปเรามาดูสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของพวกเขากัน
เออดีมากเลยอ่ะ
ไฮเตอร์นี่ไฮเตอร์ก็จบแล้วนะครับกับรายการ Exotic Queen อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่อง Reptile Factory ของพวกเราด้วย นี่ก็จะได้ชม ไฮเตอร์ด้วยไฮเตอร์ก็ออกเอาไฮเตอร์สวัสดีผู้ชมหน่อย นิ่งเออดีมาก สวัสดีครับ โย โย
ขอบคุณมาก
ดอกไม้
โอ้ยไม่ต้อง
เล่นดีมากเล่นดีมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่ฮ่องเต้คะตอนนี้กำลังมีรายการใหม่ซาร่าอยากจะให้พี่ฮ่องเต้เป็นพิธีกรให้ค่ะ
เฮ้ยคิดดีแล้วเหรอรายการอะไรรายการอะไรรายการอะไรพี่
เรามาสแกนแล้วดูเล่น
นี่เหรอ
ร้านดอกไม้
มันเป็นรายการโวยวายกันเหรอ
ไม่ค่ะเป็นรายการเกี่ยวกับสัตว์นะก็จะมีเซล่าเซล่าแล้วก็พี่ฝนพี่เบียร์ด้วย
โอ้แค่ฟังชื่อสามคนก็เป็นแล้ว
คือเป็นเลยเหรอ
อยากเป็นแล้ว
ง่ายสุด
แล้วเกี่ยวไม่รู้เกี่ยวอะไรอยู่ดิไอ้สามคนมาทำอะไร
ฮะ สามคนเลี้ยงตัดไปลดน้ำหนักไป เออไปเถอะ
เป็นเป็นเลยมีเรื่องน้ำหนักด้วยมีเรื่องสัตว์ด้วยเป็น
ได้ได้แล้ว จบ เออฮะ
เป็นเลยพี่รับปากเลย
ได้จบแล้ว
นะ
มาแล้วเราได้พิธีกรมาแล้ว
มันง่ายอย่างนี้วะใจง่ายเลยเนี่ยเอออยากเป็นอยากเป็นขอบคุณนะพี่ขอบคุณมากครับผม
จบแล้วขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
มากจัง
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ะขอบคุณค่ะ
กลับแล้วนะ
เอากลับแล้วเหรอ
เอาดอกไม้ด้วย
เอาดอกไม้คืนไปด้วยเอาเอ้ยขอ
อ่าฮะนี่ นี่ไม่ไม่กินคน
แต่ผมจะกินมันลองลองลองชิมดู
อือฮึ มาแล้ว
เฮ้ย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณอย่าลืมนะ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับผม อ่าไม่ลืม
อย่าลืมนะนี่ฮ่องเต้จะมาเป็นพิธีกรให้กับรายการ
Exotic Queen
เอาใหม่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 ให้ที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 หนึ่งสองสาม
รายการชื่อรายการ
ฮ่องเต้จะมาเป็นพิธีกรให้กับรายการของเรารายการ
Miss Exotic Queen
ไม่ใช่
โอ้ย
ใช่เหรอ
เอามา
ยังเลยตัดเบื้องหลังอย่างนี้นะตลกตายห่าเลยไอ้ทีครับหนึ่งสอง
อ่า
นั่นชื่อรายการอะไรนะ
สาม
ตกลงเป็นรายการเอ้ย
ยังไม่รู้ชื่ออะไรกัน ตายแล้ว
มีนิด
อะไร Exotic Queen เหรอ
เออ Exotic Queen ทำไมกูรู้วะเอออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
ตกลงมาเป็นพิธีกรให้เราแล้วใช่ไหม
มาเป็นเลยเออมาเป็นมาเป็นมาเป็นพิธีกรเลย
ก็ฮ่องเต้จะมาเป็นพิธีกรให้กับรายการของเรารายการ
Exotic Queen
เย้
เออขอบคุณ
คนพูดถูกแล้ว ขอบคุณครับ
ได้แล้วจบแล้ว
จบแล้วขอบคุณครับผม